สวัสดีครับ ผมสุทธิเกียรติจาราเชโรจน์นะครับ เรียกกันสั้นๆง่ายๆดีกว่านะครับว่า Moshikub ผม สำหรับผมนะครับขอเล่าประวัติคร่าวๆนิดนึง ผมเคยทำ MLM มาแล้วหลายตัวนะครับ แต่ผมก็ไม่ประสบความสำเร็จเลยสักตัวนะครับ ใช่ครับ เพราะว่าผมไม่รู้วิธีการทำงานใช่ไหมฮะว่า MLM ต้องทำยังไง ต้องพูดชวนคนยังไง ประมาณนี้ครับ แต่แล้ว เมื่อผมไม่ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ตัว ผมก็ท้อใจใช่ไหมฮะ ผมก็เลยเลิกทำ MLM ไปเลย แล้ววันหนึ่งผมนั่งเล่นเน็ต นั่งอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยนะครับ ผมได้เจอกับระบบหนึ่งซึ่งสะดุดตาสะดุดใจผมมากเลย ก็คือระบบ Attraction Marketing นะครับ คือการทำการตลาดแบบดึงดูดนั่นเองครับ ระบบ Attraction Marketing นี้ หลังจากที่ผมก็ได้เข้ามาศึกษา เรียนรู้สักหน่อยนะครับ มันเป็นระบบที่สุดยอดมากเลยนะครับทำให้การทำงานของ MLM ของผมนี้ราบรื่นปลื้ดเลยนะฮะ ใช่ครับ สุดยอดมากระบบ Attraction Marketing ผมนี่นะครับ แต่ก่อนนี้ผมโทรตาม โทรตาม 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 อันนี้ผมไม่ต้องโทร แต่ก่อนนะครับ ผมใช้เครื่องมือนี้สุดยอดมากก็คือ ดูดเมลกรองเมล แล้วส่งเมล เรียกง่ายๆก็คือสแปมเมลใช่ไหมครับ ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมเรียนรู้ระบบ Attraction Marketing นี้แล้ว ผมไม่จำเป็นต้องสแปมเมลเลย แต่ผมก็มีผู้คนที่ต้องการที่จะสมัครกับผม ใช่ครับ ระบบนี้มันสุดยอดมาก สำหรับใครนะครับที่อยากรู้ระบบ Attraction Marketing นี้ หรือว่าอยากเรียนรู้ระบบ Attraction Marketing นี้นะครับ ผมยินดีสอนฟรีครับ เป็น e-book นะครับ จะส่งไปที่ให้อีเมลนะฮะกรอกข้อมูลลงของคุณลงด้านล่างช่องด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ